نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبينا وحبيبنا المصطفى المرشدا بشيرا ونذيرا لقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي, يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا كما قال الله تعالى في القرآن الكريم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรัก ท่านพี่น้องผู้ที่ยึดมั่นในแนวทางกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสมาย้ำเตือนมานาซีฮัตเพื่อที่ให้พวกเรานั้นจะได้อยู่แล้วก็เข้าใกล้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้พวกเราทุกคนแล้วก็ประชาชาติอิสลามทุกหมู่เหล่านั้นจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์และก็อยู่กับท่านรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมได้มีโอกาสอ่านบทความหนึ่งพี่น้องครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะมาพูดคุยกันน่าจะมาชวนท่านพี่น้องทุกๆท่านในที่นี้โดยเฉพาะบุคคลที่กำลังประกาศตนเองแล้วก็ยืนหยัดอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงที่มาจากอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันเนื่องจากว่าเห็นว่าพี่น้องหลายๆท่านที่นี่นะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไป เล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าอาจจะได้ดูหรืออาจจะได้เห็นบทความอันนี้เลยอยากจะชวนพี่น้องทุกๆท่านในที่นี้ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการพินิจพิจารณากับคำพูดของพี่น้องมุสลิมของเราบางคนนะครับที่มีคำพูดดังต่อไปนี้นะครับผมคัดลอกมาจากบทความบทความหนึ่งของพี่น้องคนหนึ่งนะครับที่ได้โพสต์หรือว่าได้กระจายนะครับข้อมูลอันนี้ไปยังสาธารณชน ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า ฉันไม่สังกัดกลุ่มอิควานแต่ขอพูดตรงไปตรงมาเพราะอิสลามสอนฉันให้พูดความจริง หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อิควานแต่ไม่รู้เรื่องอิควาน เกิดการปฏิวัติเลือดที่ประเทศอียิปต์เป็นต้นกำเนิดของอำนาจเผด็จการและรัฐบาลทรยศ ผู้ยืนหยัดต่อต้านก็คืออิควานเกิดการปฏิวัติที่ประเทศลิเบีย กลุ่มที่ต้านการปฏิวัติก็คืออิควาน เกิดการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ที่ประเทศซีเรีย ผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชนก็คืออิควาน เกิดการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ที่ฉนวนกาซาผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชนก็คืออิควาน เกิดความปั่นป่วนกลียุคที่ประเทศเยเมนผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชนก็คืออิควาน มุสลิมถูกเชือดฆ่าที่แอฟริกาผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้ก็คืออิควาน ใครที่ต้องการทราบว่าอิควานบริหารประเทศอย่างไรจงดูที่ประเทศตุรกีใครที่ต้องการทราบว่าอิควานทำสงครามอย่างไรจงดูที่ฮามาสใครที่ต้องการทราบถึงความอดทนอดกลั้นเพื่อความสมานฉันท์ของประเทศของประเทศชาติจงดูที่ประเทศอียิปต์ ใครที่ต้องการทราบถึงการเสียสละเพื่อความเป็นเอกภาพของประเทศจงดูที่ประเทศตูนิเซียเราไม่เคยอ้างว่าอิควานมีความสมบูรณ์ไร้ทิฏฐิแต่จงดูผลงานของพวกเขาตุรกีนำแนวคิดอิควานมาบริหารประเทศสามารถสร้างผลผลิตทางการเกษตรได้ หกสิบสามพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วคุณทำอะไรบ้างตุรกีประกาศนโยบายเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึงปริญญาเอกนักศึกษาต่างชาติก็มีสิทธิ์นี้เท่าเทียมกัน แล้วคุณทำอะไรบ้างตุรกีสามารถผลิตรถยนต์วิ่งระยะ หนึ่งพัน กิโลขออภัยครับ ห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้น้ำมันเพียงสามสิบห้าดอลลาร์ แล้วคุณทำอะไรบ้างตุรกีให้ประชาชนมีสิทธิรักษาฟรีและก็สร้างโรงพยาบาลห้าร้อยเก้าแห่งทั่วประเทศแล้วคุณทำอะไรบ้างตุรกีเพิ่มเงินเดือน ให้ครู สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุรกีสร้างอภิมหาโครงการแห่ง แห่งศตวรรษ คือขุดอุโมงค์ใต้ทะเลสำเร็จสานฝันของบรรพบุรุษให้เป็นจริงสร้างสะพานแขวนเชื่อมสองทวีปสำเร็จแล้วคุณทำอะไรบ้างตุรกีรับคนงานเพิ่มห้าล้านคนในขณะที่ทวีปยุโรปไล่คนงานออกหกล้านคนตุรกีสร้างรถถังสงครามดาวเทียมเฮลิคอปเตอร์ที่มีประสิทธิภาพเหนืออาปาเช่ของอเมริกาสร้างเครื่องบินไร้พลขับ แล้วก็คุณทำอะไรบ้างถามจริงนอกจากแจกนรกผู้คนในทีวีและเรื่องโต๊ะจีนวิจารณ์คนอื่นทั่วคุณทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันบ้างปลอ เป็นบทเขียนของผู้สื่อข่าวคนหนึ่งของอัลญะซีเราะห์ยกเว้นประโยคสุดท้ายที่ผู้แปลแถมให้ อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับนี่เป็นบทความของพี่น้องของเราบางคนนะครับที่ท่านประกาศตนเองว่าไม่ได้เป็นผู้ที่สังกัดในกลุ่มในกลุ่มอิควานแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนกับท่านพี่น้องแล้วก็ย้ำเตือนกับตัวเองในวันนี้นะครับถ้าจะพูดกันแล้วเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยนำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้มากนักเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและโดยแท้จริงแล้วนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะไปทำให้ใครต่อใครอีกหลายคนนะครับเกิดความระส่ำระสายในความเป็นเอกภาพของมุสลิมแต่พอได้อ่านบทความอันนี้พี่น้องครับมันก็เลยทำให้เรานั้นมีการฉุกคิดแล้วก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเป็นการชี้แจงแล้วก็บอกให้กับท่านพี่น้องผู้ที่พยายามจะยืนหยัดอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ได้ทราบสิ่งที่พี่น้องของเราท่านนี้ได้พูดมาทั้งหมดนะครับผมและพี่น้องในที่นี้อีกหลายๆท่านคงจะไม่ได้ปฏิเสธและนั่นก็คือความจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นที่พูดมาทั้งหมดนั้นกลุ่มอิควานทำมาทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่ผมอยากจะตำหนิติติงเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสิ่งที่อิควานไม่ได้ทำนั่นก็คือเรื่องของการนำเสนอกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์หรือที่บรรพชนคนรุ่นแรกๆเรียกว่าการดะวะห์อัตเตาฮีด นะครับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเชคนาซีรุดดีนอัลอัลบานีได้เขียนเอาไว้ชื่ออัตเตาฮีดุอัวลัน นะครับเตาฮีดคือประการแรกเลยสำหรับคนที่จะเรียกร้องเชิญชวนไปสู่กิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็นี่ก็คือสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพวกเราได้กระทำกับบรรดาซอฮาบะห์บุคคลที่ได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเราได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอว่าบุคคลที่ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คืออัสซาบิกูนัลอาวะลูนมินัลมุฮาจิรีนวัลอันซอรคนยุคแรกๆที่มาจากชาวมุฮาจิรีนที่อพยพจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์วัลอันซอรคนที่อยู่มะดีนะห์แล้วก็ให้การช่วยเหลือชาวอพยพหรือว่าคนมุฮาจิรีนนะครับวัลลซีนะตะบะอูฮุมบิอิห์ซานินและบรรดาบุคคลที่ปฏิบัติและก็เจริญรอยตามบุคคลทั้งสองกลุ่มนี้รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอัน พวกเขาได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พอพระทัยพวกเขาเหล่านั้น พวกเขาพอใจในการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนี่คือบทสรุป ของบทความนี้ที่กำลังจะตอกย้ำให้ท่านพี่น้องได้รับทราบว่าวันนี้พี่น้องจะดูความพึงพอพระทัยหรือต้องการปรารถนาถวิลหาความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราทุกคนที่นี่หรือที่ไหนก็ตามจะต้องดูแบบฉบับของบรรพชนคนรุ่นแรกๆให้ได้ ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องของเราพูดมาทั้งหมดในบทความนี้นะครับไม่ได้ปฏิเสธแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกและก็อยากจะติ นั่นก็คือสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำเลยก็คือสิ่งที่นบีทำนั่นคือการเรียกร้องเตาฮีดไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับประชาติประชาชาติในยุคนี้ที่ไหนที่ใดก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำตลอดระยะเวลาสิบปีที่นครมักกะฮ์อีกสิบสามปีที่นครมะดีนะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชะรีอะห์อิสลามียะห์ทุกสิ่งทุกอย่างประมวลไปด้วยกับหลักเตาฮีดทั้งสิ้นการปฏิบัติอิบาดะห์ของเราทุกประเภทจุดประสงค์และเป้าหมายที่สูงสุดนั่นก็คือการยอมจำนนในความเป็นร็อบบุญในการเป็นผู้บริหารในการเป็นอิลาหุนในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนในเรื่องของซิฟาตอัสมาวะซิฟาตคุณลักษณะที่สวยสดงดงามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่มีใครเทียบเท่าแต่สิ่งเหล่านี้นะครับกลุ่มชนที่เรียกว่าพี่น้องของเราที่เรียกว่าอิควานนั้นไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่ สิ่งที่ท่านสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคมบนโลกใบนี้นะครับเราไม่ได้ปฏิเสธเราไม่ได้ตำหนิอิควานก็มีส่วนดีอิควานก็มีส่วนที่น่าชมเชยแต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังบอกกับท่านก็คือพวกท่านทั้งหลายจงเรียกร้องผู้คนไปสู่เตาฮีดที่ถูกต้องให้ได้สิ ทำเหมือนที่นบีทำสิครับทำมาทั้งหมดเลยหลายอย่างเป็นเรื่องดีทั้งหมดแต่เรื่องเรื่องเดียวที่พวกท่านไม่ทำนั่นก็คือเรียกร้องผู้คนไปสู่เตาฮีดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บรรดานักวิชาการบรรดาโปรปาชญ์แห่งอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ทั้งหมดพยายามจะทำสิ่งนี้บรรดาซะละฟุสซอและห์ทั้งหมดพยายามจะทำสิ่งนี้บรรดาอันบิยะห์ทุกท่านทำสิ่งนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เราไม่ได้มาทะเลาะกันนะครับวันนี้เรามานะซีฮัตกันด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อที่จะบอกและก็ย้ำเตือนให้ตัวผมเองแล้วก็พี่น้องทุกท่านมีจุดยืนอิควานอัลมุสลิมูนก็เป็นมุสลิมเป็นพี่น้องนะครับร่วมแผ่นดินนะครับร่วมโลกของเราที่เราก็จะต้องให้เกียรติที่เราก็จะต้องสามารถคบค้าสมาคมได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพยายามจะพูดกับกลุ่มชนที่เรียกว่าอิควานอัลมุสลิมูนนั้นนั่นก็คือท่านจะต้องเรียกร้องสู่ความเป็นเตาฮีดนะครับเตาฮีดุลอุมมะห์กับอุมมะตุตเตาฮีดต่างกันพี่น้องมันอาจจะเป็นภาษาอาหรับแต่พี่น้องพยายามทำความเข้าใจนะครับเตาฮีดุลอุมมะห์ก็คือการสร้างความเป็นเอกภาพในมหาชนในมวลชนในสังคมอันนี้เขาเรียกว่าเตาฮีดุลอุมมะห์ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นนโยบายของกลุ่มชนอัลอิควานอัลมุสลิมูนที่เขาพยายามทำตลอดตั้งแต่เชคคนแรกของเขาท่านฮัสซันอัลบันนารอฮิมะฮุลลอฮ์ที่เขาทำพยายามเรียกร้องเชิญชวนเรียกร้องความเป็นเตาฮีดุลอุมมะห์แต่ในทางกลับกันครับบรรดาซะละฟุสซอและห์ทำอีกอย่างหนึ่งก็คืออุมมะตุตเตาอุมมะตุตเตาฮีด การสร้างประชาชาติที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงกันข้ามเลยครับ มันฟังดูคล้ายๆกันมันฟังดูเหมือนๆกัน อุมมะตุตเตาฮีดคือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งสอนได้พร่ำสอนให้กับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ที่ได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้เอง บรรดานักวิชาการที่เป็นซะละฟุสซอและห์จึงพยายามเรียกร้องและพยายามจะตำหนิกลุ่มชนที่เรียกว่าอัลอิควานอัลมุสลิมูนว่าพวกท่านทั้งหลายต้องปรับนะ อะกีดะห์อาจจะถูกแต่มันฮัจญ์หรือว่าแนวทางที่เรียกว่าระเบียบปฏิบัติในการครองตนของท่านเนี่ยมันผิดพลาดท่านจะต้องยึดในแนวซะละฟุสซอและห์ให้ได้วันนี้กลับมาครับเราต้องอยู่กับอัลลอฮ์เราต้องอยู่กับรอซูลพี่น้องพี่น้องอย่าไปยึดติดกลุ่มอย่าไปยึดติดตัวบุคคลอย่าไปยึดติดคำสอนของคนใดคนหนึ่งที่มาที่ไม่ได้มาจากกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์วันนี้พี่น้องครับผมจะพูดและก็จะขอพูดอีกต่อไปอย่าเอาความหวังของท่านพี่น้องเอาความหวังเอาความรู้สึกเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพี่น้องนะครับไปฝากเอาไว้กับตัวบุคคลถ้าวันนี้เอาความหวังไปฝากไว้กับตัวคนพี่น้องจะผิดหวังอยู่ร่ำไปเอาความหวังของเราไปฝาก ไว้กับอัลลอฮ์และรอซูลพี่น้องจะไม่มีวันผิดหวังเลย อยากเป็นคนที่ได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ไหมถ้าอยากเป็นพี่น้องต้องไปลอกเลียนแบบจากกลุ่มชนคนรุ่นแรกๆอัลกุรอานที่สอนเรานะครับหลายต่อหลายบท นะครับองค์การหนึ่งที่ผมได้กล่าวกับท่านพี่น้องข้างต้นอินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮิอักวัมวะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนะยะอะละมูนัสศอลิฮัตอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอในซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่เก้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกได้สำทับถึงความสำคัญว่าแท้จริงอัลกุรอานนั้นเป็นทางนำที่เที่ยงตรงที่สุดเป็นทางนำที่ถูกต้องที่สุดนะครับแล้วก็ แจ้งข่าวดีได้เลยวะยุบัชชิรุลมุมินีนบอกข่าวดีกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายะอะละมูนัสศอลิฮัตและพวกเขาเหล่านั้นก็ปฏิบัติในเรื่องที่เป็นคุณธรรมความดีอันนะละฮุมแท้ที่จริงพวกเขาเหล่านั้นพวกใครครับคนที่ปฏิบัติตามอัลกุรอาน นะครับ อัจรัลกะบีรอเขาจะได้รับภาคผลเขาจะได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่มหาศาล พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอินนัลลอฮะยัรฟะอุบิฮาซัลกิตาบแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเทิดเกียรติ จะยกกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดก็ตามบิฮาซัลกิตาบด้วยกับคัมภีร์ของพระองค์นั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์หรืออัลกุรอาน นะครับอินนัลลอฮะยัรฟะอุบิฮาซัลกิตาบอักวามันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเทิดเกียรติยกเกียรติกับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดก็ตามโดยมีเงื่อนไขว่ากลุ่มชนนั้นจะต้องเป็นไปตามกิตาบุลลอฮ์จะต้องเป็นไปตามคำดำรัสของพระองค์วะยะดะอุอักวามันบิฮิอาคารีนและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลดเกียรติปลดเกียรติให้กับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดก็ตามที่เขาปฏิบัติตามแนวทางอื่นจากกิตาบุลลอฮ์ นี่คือบันทึกของอิหม่ามมุสลิมพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับจะให้ผมพูดอีกสักกี่องค์การจะให้ผมยกอีกสักกี่หะดีษเราถึงจะเห็นถึงความสำคัญของการตามกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กลับที่สวยงามที่สุดของพวกเราผู้ศรัทธาทุกคนเราจะต้องอ้างไปสู่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่อ้างประเทศตุรกีไม่ใช่อ้างประเทศตูนิเซียไม่ใช่อ้างประเทศซาอุดีอาระเบียไม่ใช่อ้างคนหนึ่งคนใดสถานที่หนึ่งสถานที่ใดไม่ใช่ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ที่กลับของศาสนาอาจจะมีนักวิชาการบางท่านที่ให้ความเห็นว่าซาอุดีอาระเบียโดยเฉพาะมักกะฮ์และมะดีนะห์อาจจะเป็นที่กลับของศาสนาได้แต่นั่นก็เป็นส่วนน้อยของบรรดานักวิชาการแต่พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านสิ่งที่เป็นความจริงที่เที่ยงแท้และแน่นอนที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับไปสู่กิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดการย้อนไปสู่สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์คือความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่ พวกเราทุกคนจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกันให้ได้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกนะครับเราจะไปดูหลักการบริหารประเทศอะไรที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องถ้ามันไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในคำสั่งคำสอนของอัลลอฮ์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนพื้นฐานความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์มีโอกาสที่จะหายนะอยู่มากมายพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องวันนี้ใครจะรับประกันตัวเองได้ถ้าไม่ได้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชุมชนไหนจะรับประกันตัวเองประชาชาติไหนประเทศใดที่จะการันตีตัวเองว่าตัวเองนั้นจะเป็นบุคคลที่ได้รับทางรอดและได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอีกแล้วครับนอกจากกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ระบุเอาไว้ในอัลกุรอานพี่น้องก็ทราบดีพี่น้องก็รู้ดีว่าใครหลงพี่น้องก็รู้ดีว่าใครที่ได้รับทางนำพวกเราทุกคนในที่นี้ทราบดีว่าใครที่ได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อ้างอิงพวกเขาเหล่านั้น อย่าอ้างตัวคนอย่าอ้างสถานที่อย่าอ้างแนวบริหารการจัดการของคนหนึ่งคนใดกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดโดยทิ้งอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้น ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดในวันนี้มันอาจจะไปทิ่มแทงหัวจิตหัวใจของพี่น้องหลายคนก็ตามแต่พวกเราก็ต้องรับฟัง เพราะสิ่งนี้คือสัจธรรมที่เที่ยงแท้และแน่นอนผมไม่ได้เรียกร้องให้พี่น้องมารักใคร่ชอบพอในตัวผมผมไม่ได้เรียกร้องให้พี่น้องมารักใคร่ชอบพอในองค์กรของคนใดคนหนึ่งเราเรียกร้องให้ท่านพี่น้องทุกท่านกลับไปสู่กิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาและการันตีกับพวกเราว่าเราจะเป็นบุคคลที่ไม่หลงทางไม่หลงผิดถ้าเรายึดสองสิ่งนี้ไว้ ซายะรออิคติลาฟันกะซีรอเหมือนกับที่ท่านนบีได้บอก มายะอิชมินกุมใครที่มีชีวิตต่อจากฉัน หลังจากนี้เป็นต้นไปซายะรออิคติลาฟันกะซีรอนเขาจะได้เห็นความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นและมากมายในสังคม ฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีท่านนบีได้ให้มาตรฐานกับพวกเราพวกท่านทั้งหลายจงยึดสุนนะห์ของฉัน นะครับฟะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ หรือในหะดีษหลายๆบทนะครับยกตัวอย่างหะดีษบทนี้ที่ผมยกนะครับเป็นอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวุดท่านนบีบอกฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติคุลาฟาอิรอชิดีนัลมะฮดียีน ยึดสุนนะห์ของฉันเอาแบบฉบับของฉันและแบบฉบับที่มาจากคอลิฟะห์ทั้งสี่ผู้ทรงธรรมผู้ที่ได้รับทางนำผู้ที่ชี้นำสังคมในอดีตทั้งสี่ท่านไม่ว่าจะเป็นอบูบักรซิดดีกอุมัรอิบนุค็อฏฏอบอุษมานอิบนุอัฟฟานอาลีอิบนุอบีฏอลิบทั้งสี่คนนี้เป็นบรรทัดฐานในการที่เราสามารถจะอ้างอิงในเรื่องราวของศาสนาได้และท่านทั้งหลายไม่ได้ทำบิดอะห์นะครับ คอลีฟะห์ทั้งสี่ไม่ได้ทำบิดอะห์นะครับใครที่บอกว่าคอลีฟะห์อุมัรทำบิดอะห์ละหมาดตะเราะวีห์ยี่สิบเนี่ยรอมฎอนก็ใกล้เข้ามาแล้วเป็นการอ้างที่ผิดพลาดและก็คลาดเคลื่อนไม่ได้ทำบิดอะห์ครับเป็นซุนนะห์ของท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบเป็นซุนนะห์ของคอลีฟะห์พวกเราบอกเป็นบิดอะห์ของคอลีฟะห์ อันนี้ไม่น่าให้อภัยพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านมาตรฐานในการยึดหลักฐานพวกเราทราบดีถ้านบีมีอยู่ต้องยึดนบีถ้านบีไม่ได้ทำไม่ได้มีแบบอย่างเอาไว้ก็ไปดูที่บรรดาซอฮาบะห์ลำดับขั้นตอนในการยึดหลักฐานเรามีระเบียบวิธีการปฏิบัติอย่างครอบคลุมแล้วก็รัดกุม ดังนั้นเราจะเอาอะไรอีกนอกจากนบีพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านผมอยากจะฝากเอาไว้ให้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตเอาละครับถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มชนอีกกี่กลุ่มที่จะเกิดขึ้นในสังคมของเราอยากให้ท่านพี่น้องได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษากลุ่มชนแต่ละกลุ่มให้เขาได้ทำความเข้าใจนะครับสิ่งที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ลูกใครหลานใครก็ต้องบอกให้เรียนนะครับอัลกุรอานก็ต้องบอกให้เรียนสุนนะห์ของท่านนบี ไม่ว่าจะเป็นญาติใครพี่น้องใครเราก็ต้องบอกแล้วก็ต้องสอนกันให้ยึดสิ่งที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวนะครับที่จะไม่ทำให้พวกเราทุกคนในที่นี้และที่อื่นๆหลงผิด พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านขอดุอาให้พวกเรายืนหยัดอยู่บนสิ่งนี้ อะกีดะห์ที่มาจากอัลกุรอานที่มาจากสุนนะห์ของท่านนบีที่มาจากบรรพชนคนรุ่นแรกๆเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องยืนหยัดต่อสู้แล้วก็ตายเพื่อมัน ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักอะไรจะเกิดขึ้นบนสังคมของเราขอให้เราอยู่กับอัลลอฮ์และรอซูลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา